สวัสดีค่ะนักศึกษาวันนี้ครูจะมาอธิบายนะคะ เกี่ยวกับการทดลองเรื่องการหาค่าคงที่ของแก๊สนะคะว่าเราจะต้องบันทึกข้อมูลนะคะตรงไหนบ้างนะคะโดยที่ การหาค่าคงที่ของแก๊สเนาะเราก็จะใช้ สมการนะคะของ แก๊ส สมบูรณ์แบบหรือแก๊สอุดมคตินะคะเป็นกฎของแก๊สนะคะ PV เท่ากับ nRT นะคะโดย ปฏิกิริยาที่เราใช้ศึกษานะคะก็คือปฏิกิริยาระหว่างโซเดียมไนไตรกับกรดซัลฟามิก acid นะคะแล้วก็ได้แก๊สไนโตรเจนเกิดขึ้นนะคะซึ่งครูเขียนปฏิกิริยาออกมาแบบนี้นะคะทีนี้จากสมการนะคะ PV เท่ากับ nRT นะคะตัวที่เราจะ ทำการหานะคะก็คือค่า นี้ นะคะก็คือค่าคงที่ของแก๊สนะคะซึ่งสมการนี้ค่ะนะคะสมการนี้ นะคะ ตัวที่เราจะใช้ในการหานะคะก็คือแก๊สไนโตรเจนตัวนี้นะคะเพราะฉะนั้นค่า P นะคะก็ต้องเป็น P ของแก๊สไนโตรเจนค่า V ก็ต้องเป็น V ของไนโตรเจน N ก็ต้องเป็น N ของไนโตรเจน นะคะ T ก็ต้องเป็น T ของไนโตรเจน นะคะทีนี้ค่า4ค่าเนี่ยค่ะก็จะหาได้จากการทดลองนะคะความดันของแก๊สไนโตรเจนปริมาตรของแก๊สไนโตรเจนจำนวนโมลของแก๊สไนโตรเจนแล้วก็อุณหภูมิของแก๊สไนโตรเจนก็หาได้จากการทดลองเนาะนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะทีละตัวนะคะว่า ตัวแปรแต่ละตัวเนี่ยเราหาได้ยังไงนะคะครูจะเริ่มที่การหาค่า n ก่อนนะคะก็คือจำนวนโมลของแก๊สไนโตรเจนนะคะเราหาได้ยังไงนะคะเราก็หาจากสมการนี้เลยค่ะ นะคะ ในเรื่อง ปริมาณสารสัมพันธ์เนาะนะคะในปฏิกิริยานี้นะคะเราทราบมาว่าถ้าเราใช้ โซเดียมไนไตรท์1โมลนะคะทำปฏิกิริยากับซัลฟอริก acid 1โมลเราจะได้แก๊สไนโตรเจนออกมา1โมลนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราคำนวณได้ว่าเราใช้สารตั้งต้นกี่โมลนะคะเราก็จะได้แก๊สไนโตรเจนเท่านั้นโมลนะคะตัวแปร n นี่เราก็จะหาได้ เพราะฉะนั้นเนาะนะคะ จากการทดลองนะคะเขาใช้ซัลฟามิก นะคะ3 ml นะคะความเข้มข้น 0.300 โมลาร์นะคะทำปฏิกิริยากับโซเดียมไนไตรท์นะคะความเข้มข้นนะคะเขาก็จะบอกมานะคะเพราะฉะนั้นนักศึกษาก็ไปหามานะคะว่าความเข้มข้นของจำนวนโมลของสารตั้งต้นเราเนี่ย ตัวไหนนะคะมีจำนวนโมลเท่าไหร่นะคะเสร็จแล้วนะคะก็จะมีเรื่อง limiting reagent นะคะนั้นหลังจากคำนวณจำนวนมวลมาเรียบร้อยนะคะก็ดูว่าใครเป็นตัวกำหนด ปริมาณนะคะโซเดียมไนไตรหรือว่า sulfamic acid นะคะคนที่ใช้หมดก่อนคนนั้นก็จะเป็น limiting reagent นะคะก็จะเป็นตัวกำหนดว่าแก๊สไนโตรเจนของเรานะคะมีจำนวนโมลเท่าไหร่นะคะฉะนั้นเราก็จะได้ตัวแปร n ออกมาแล้วนะคะถัดมาค่ะ ตัวแปร ถัดมาเนาะตัวแปร v นะคะตัวแปร v นะคะก็คือปริมาตรนะคะทีนี้ ในการทำปฏิกิริยาเนาะนะคะเราทำ หลังจากเกิดปฏิกิริยาได้แก๊สไนโตรเจนเกิดขึ้น นะคะในปฏิกิริยาใน ขวดลูกชมพู่นี้นะคะแก๊สไนโตรเจนก็วิ่งตามท่อนี้มานะคะเข้าไปแทนที่น้ำที่อยู่ในบิวเลต นะคะเขาก็จะไล่น้ำลงมานะคะทีนี้เรานะคะ ตรงนี้จากนี่ถึงนี่ นะคะคือ ไนโตรเจนนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราหา ปริมาตรตรงนี้ได้เราก็จะได้ V นะคะปริมาตรของไนโตรเจนออกมานะคะทีนี้ถ้าสังเกตที่บิวเลตเนาะนะคะตรงนี้จะมีสเกล แต่ตรงนี้ไม่มี นะคะบริเวณที่ไม่มีสเกลเราเรียกมันว่า V0 ซึ่งตามทดลองตอนที่ 1 เราจะทำการหา V0 นะคะฉะนั้น นะคะถ้าเราหาตรงนี้ได้ นะคะหาตรงนี้ได้เราก็จะเอาไปบวกกับ V0 เราก็จะได้ปริมาตรของแก๊สไนโตรเจน นะคะ ทีนี้ตรงนี้ หาได้ยังไง นะคะตรงนี้หาได้ยังไงก็หาได้จากนะคะ บิวเลตที่เราใช้นะคะบิวเลตที่เราใช้เนี่ยสเกล25นะคะ25 ml นะคะฉะนั้นนะคะจากตรงนี้ นะคะ ถึงตรงนี้คือ 25 ml นะคะฉะนั้นนะคะปริมาตรนะคะ ของแก๊สไนโตรเจนนะคะบริเวณที่อ่านสเกลได้เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นเท่าไหร่คะนะคะ ถ้าเราอ่าน ค่าตรงนี้ แล้วเอามาลบจาก 25ขอโทษค่ะ ลบค่าที่อ่านได้ตรงนี้ค่ะ 25 ลบค่าที่อ่านได้ตรงนี้ นะคะจะได้เท่ากับปริมาตรตรงนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นค่าที่เราอ่านได้ตรงนี้เราก็เอามาลบกับ 25 นะคะเราก็จะได้ช่วงตรงนี้ออกมานะคะเสร็จแล้ว V0 หายังไงคะนะคะ V0 นะคะ V0 คือบริเวณนี้เนาะนะคะ V0 หาจากการทดลองตอนที่1นะคะเขาให้เรานะคะปิเปต น้ำ มา10 ml นะคะแล้วก็ใส่เข้าไปในบิวเลต นะคะ บริเวณนี้คือ V0 นะคะทีนี้เราปิเปตน้ำใส่เข้าไป 10 ml มันแปลว่าอะไรแปลว่าจากตรงนี้ถึงตรงนี้ค่ะ มีปริมาตรรวมเท่ากับ 10 ml นะคะ คราวนี้บริเวณนี้มีสเกลถูกไหมคะนะคะปิเปตเราคือปิเปต25 ml นะคะตรงนี้คือ 25 เพราะฉะนั้นจากตรงนี้ถึงตรงนี้ค่ะ นะคะเท่ากับ 25 ลบด้วยค่าที่เราอ่านได้นี่ค่ะ ลบด้วยค่าที่อ่านได้ นะคะ เรารู้ว่าทั้งหมดคือ 10 นะคะฉะนั้นถ้า เราเอามาลบกับนะคะ ค่าที่ อ่าน นะคะจากบิวเลต นะคะเราก็จะได้เท่ากับ V0 นะคะ นั้นเราก็ได้ V0 แล้วนะคะเราก็เอามารวมกับ V0 เนาะเอามารวมกับปริมาตร ของไนโตรเจนที่มีสเกลตรงนี้เราก็จะได้ V ของไนโตรเจนมา ได้มา2ค่าแล้วเนาะนะคะถัดมานะคะเราต้องการ หา P ค่ะ นะคะเราจะหา P กัน นะคะ P ของไนโตรเจนนะคะ จากกฎของดาลตันเนาะนะคะความดันของ แก๊สรวมเท่ากับผลรวมของความดันแก๊สย่อยนะคะทีนี้เราจะมาดูว่า ในนี้ค่ะ นะคะในนี้ นะคะมีแก๊สไนโตรเจนอยู่ถูกไหมคะมีความดันอะไรบ้างเกิดขึ้นในนี้ ความดันแรกเลยความดันที่เกิดจากแก๊สไนโตรเจนเอง นะคะ ความดันถัดมาที่มันเกิดขึ้นในนี้นะคะก็คือความดันเนื่องจากความสูงของน้ำ นะคะความดันเนื่องจากความสูงของน้ำ ในคู่มือเราจะเขียนแบบนี้ นะคะแล้วถัดมาค่ะเป็นความดันไออิ่มตัวของน้ำ ห้อยในสถานะแก๊สไว้นะคะอันนี้คือความดันย่อย3ตัวค่ะนะคะอยู่ในนี้ นะคะรวมกันนะคะทีนี้ความดันตรงนี้อยู่ได้นะคะมันจะไปเท่ากับใคร นะคะ เป็นความดันบรรยากาศค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นเราจะได้สูตรมาว่านะคะความดันบรรยากาศจะเท่ากับความดัน ย่อยที่อยู่ในบิวเลตรวมกัน นะคะ เราจะได้สูตรนี้ออกมาเนาะ ทีนี้เราต้องการอะไรคะตอนนี้ เราต้องการ เฉพาะความดันของแก๊สไนโตรเจน นะคะเพราะฉะนั้นนะคะความดันของแก๊สไนโตรเจน นะคะตัวเดียวเนี่ยก็จะเท่ากับความดันบรรยากาศนะคะลบด้วยความดัน จากความสูงของน้ำลบด้วยความดันจาก ความดันไออิ่มตัวของน้ำนะคะความดันบรรยากาศหาได้จากไหนคะหาได้จากบารอมิเตอร์ค่ะเราก็ไปอ่าน ค่าจากบารอมิเตอร์ นะคะความดัน ที่เกิดจากความสูงของน้ำหาได้จากไหนนะคะหาได้จากนะคะเขาบอกว่านะคะความสูงของน้ำที่เหลืออยู่ในบิวเรต1เซนติเมตร นะคะจะเท่ากับ 98.088 ปาสคาลนะคะเพราะฉะนั้นนะคะข้อมูลที่เราต้องเก็บนะคะก็คือความสูง นะคะ ของน้ำที่ระดับน้ำที่อยู่ในบิวเรต นะคะจากระดับผิวน้ำนะคะเราต้องวัดอันนี้ออกมาเป็นเซน นะคะได้ออกมาเท่าไหร่เซนติเมตรเราก็เอามาคูณกับ 98.008 ปาสคาลนะคะแต่เนื่องจากว่านะคะหน่วยของค่า R นะคะมันเป็นลิตร ATM ต่อโมลต่อเคลวินนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องเปลี่ยน นะคะจากปาสคาลไปเป็น ATM ด้วยนะคะเพราะฉะนั้น ความดันตัวนี้เราก็หาได้แล้วนะคะถัดมาเป็นความดันไออิ่มตัวของน้ำนะคะความดันไออิ่มตัวของน้ำหาได้จากไหนนะคะจากตารางที่1ค่ะ เขาบอกว่าถ้าน้ำนะคะมีอุณหภูมิต่างๆจะมีความดันไอ น้ำอิ่มตัวค่าต่างๆฉะนั้นนะคะน้ำในบีกเกอร์เนี่ยค่ะ นะคะ น้ำในบีกเกอร์เนี่ย อุณหภูมิเท่าไหร่ นะคะเราก็ต้องวัดอุณหภูมิ ในบีกเกอร์นี้นะคะเพื่อมาหาความดันไอน้ำอิ่มตัวนะคะเราวัดอุณหภูมิได้เท่าไหร่เราก็มา ใช้ค่านั้นเลยนะคะได้30ได้32ก็เอาค่านี้ไปใช้เป็นปาสคาลเนาะนะคะพอเป็นปาสคาลก็ต้องเปลี่ยนเป็น ATM นะคะเพราะฉะนั้นนะคะ ความดันนะคะของแก๊สไนโตรเจนก็ได้แหละนะคะตัวสุดท้ายค่ะที่เราหานะคะก็คืออุณหภูมิของแก๊สไนโตรเจนนะคะอุณหภูมิของแก๊สไนโตรเจนหาจากไหน หาจากอุณหภูมิในนี้ค่ะ ในขวดรูปชมพู่ นะคะเราก็เอาเทอร์โมมิเตอร์มาวัดอุณหภูมิตรงนี้นะคะเพราะปฏิกิริยาเกิดตรงนี้แล้วแก๊สไนโตรเจนก็วิ่งมาตรงนี้ฉะนั้นอุณหภูมิของ ปฏิกิริยาคืออุณหภูมิของแก๊สไนโตรเจนค่ะฉะนั้นนะคะเราก็ วัดอุณหภูมิตรงนี้นะคะเสร็จแล้วก็อุณหภูมิใน flask ก็เอามาแทนนะคะเป็นอุณหภูมิของแก๊สไนโตรเจนเราได้มา4ตัวแล้วนะคะฉะนั้นเราหา ค่า R ได้เลย นะคะ เสร็จแล้วหลังจากหาค่า R เนาะนะคะ เรา ก็ ต้องนำไปเทียบนะคะว่าจากการทดลองของเราอะค่ะนะคะมีเปอร์เซ็นต์ความคลาดเคลื่อนนะคะเปอร์เซ็นต์ error เท่าไหร่นะคะ เราก็ต้องไปดูเนาะว่าค่า R เนี่ยนะคะมีค่าเท่าไหร่ แล้วค่าที่เราทำการทดลองนะคะ มีค่าเท่าไหร่ จากนั้นก็ เอามาลบกันเนาะนะคะเสร็จแล้วหารด้วยค่า ในทฤษฎีแล้วก็คูณด้วย100เราก็จะได้เปอร์เซ็นต์ความคลาดเคลื่อนนะคะ นั้นก็ จบการทดลองนี้ค่ะ